I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart. In this cruel little world, let's hold hands together. We can share forever.
Top of the Town.
Maybe someday the sky will be colored with our
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Top of the Town ค่ะ ทางช่องซุปเปอร์บันเทิง เปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะ กับโยยุทธการจุลโลบลค่ะ วันนี้นะคะเป็นเทปที่พิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้มีโอกาสเนี่ยมาเยี่ยมบ้านนะคะของศิลปินท่านหนึ่งแต่ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะเพราะท่านนะคะคือผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวัฒน์แสงขัตติยรัตน์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปะไทยภาควิชาทัศนศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีค่ะ แต่ทำไมนะคะ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ท็อปจริงๆ เนื่องจากว่างานของอาจารย์เนี่ยเผยแพร่ไปแทบจะทั่วโลกแล้วก็กำลังจะมีนิทรรศการที่ประเทศสิงคโปร์เร็วๆนี้ด้วยค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกถึงวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนใคร รูปแบบการทำงานที่ไม่เหมือนใครตามสไตล์ Top of the Town ค่ะ แต่ว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ช่วง ภาพเก่าเล่าเรื่อง
ชมคะตอนนี้นะคะเราได้เดินเข้ามาในบ้านนะคะของอาจารย์สุวัฒน์เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าพอเข้ามาในบ้านเนี่ยบรรยากาศเนี่ยซึมซับถึงบรรยากาศของความเป็นศิลปิน แต่รวมทั้งสปาด้วยค่ะเพราะหอมมากเลยค่ะ อาจารย์กำลังนั่งทำงานอยู่ ก็คงจะต้องพูดเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ เสียสมาธินะคะ ต้องเคาะประตูก่อนไหมคะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
แหมมาถึงบ้านนะฮะวันนี้
ค่ะ โอ้โหวันนี้ขอรุยมาบ้านอาจารย์ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมคะนี่อาจารย์สุวัฒน์นะคะ
อืม
อาจารย์คะเดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งตรงนั้นได้ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ด้วยความยินดี
ค่ะ นี่แบบวันนี้ตื่นเต้นมากเดินเข้ามาในนี้ปั๊บนะคะจะโอ้โหบรรยากาศความขลัง เพิ่มขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะ เขาเรียกว่าอาจารย์ ชื่ออาจารย์สุวัฒน์แสงขัตติยรัตน์ไม่ผิด
ไม่ผิดครับเดิมทีเป็นแสนขัดเฉยๆ
ค่ะ
พอดีผมไปขอความรู้ท่านอังคารกัลยาณพงศ์ ก
อืม็
ไปหาท่านถามสามครั้ง
ค่ะ
ก็ ท่านก็คอมเมนต์สามครั้ง
ค่ะ
ไม่พ้องรูปไม่พ้องเสียงไม่เป็นมงคล
อืม ค่ะ
เลยแก้ให้ใหม่เป็นแสนขัตติยรัตน์ก็เลยแก้กันนั้นตั้งแต่นั้นต้นมา
ค่ะเพราะว่ามันเป็นคะเพราะว่า ชื่อของอาจารย์เนี่ยคือ คือตั้งแต่แรกๆงานของอาจารย์ที่เข้ามาเนี่ย ดูมีความเป็นพุทธศาสนาเยอะมาก
ผมเกิดใน ตระกูลที่เขาทำงานให้กับวัด
อืมค่ะ
คุณพ่อแกะสลักคุณตาปั้นโบสถ์วิหารให้วัด
ค่ะ
ตอนเด็กๆก็ คล้ายๆกับว่าต้องไปช่วยครอบครัว
ค่ะ
ต้องทาน้ำมันขี้โล้บนแม่พิมพ์
ค่ะ
ผสมปูนเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็พอปูนมันแห้งปุ๊บในแม่พิมพ์ก็พลิกคว่ำแล้วก็ยกออกมาก็เป็นนาคสะดุ้งหางหงส์
ค่ะ ค่ะ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเราเขียนรูปหรือเขียนลายกนกได้ดีกว่าเพื่อนในห้องเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม อืมอาจารย์คะต้องขออนุญาตนิดนึงอาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เพราะผมอยู่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย
เป็นคนเชียงรายคนเหนือเจ้า
แน่นอน รู้สึกศิลปินในเชียงรายมีเยอะนะฮะ
<laughs> อ่าเป็นคนเหนือ
เป็นเมืองเชียงรายที่เป็นเมืองศิลปิน
เพราะว่าเชียงรายเป็นเมืองเล็กๆแต่เงียบสงบด้วยหรือเปล่าเกี่ยวไหมคะแล้วก็วัดเยอะ
มีส่วนเพราะอากาศเอ่ยภูมิภาคแล้วก็ที่สำคัญคือศิลปินรุ่นใหญ่
ค่ะ
อยู่กันหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ถวันดัชนีอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และใครต่อหลายหลายคนอาจารย์ดำรงวงศ์อุปราชเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนทำงานศิลปะแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็ยืนหยัดด้วย ตัวเองได้อย่างเงี้ยฮะ
อืม แล้วครอบครัวของอาจารย์เนี่ยเป็นครอบครัวศิลปินศิลปินถือว่าเป็นศิลปิน ด้วย
ด้วยในเมื่อก่อนเนี่ย ตาผมก็ทำโบสถ์วิหาร
ค่ะ
แถวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายก็หลายวัด
อืม
แต่คุณพ่อผมเนี่ยก็แกะสลักเป็นงานอดิเรกเพราะว่าหลังๆครอบครัวมาทำงานค้าขาย
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนแรกคุณพ่อผมก็อยากให้ผมค้าขาย
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าแก่ตัวมาผมเป็นได้แค่อาแปะแก่ๆคนหนึ่งที่
อืม
อยู่ร้านแล้วก็มีคุณภาพชีวิตแค่นั้นเองก็คือได้ ตื่นเช้ามาเปิดร้านขายของไป
อืม
เย็นก็เข้ามาแล้วก็กินข้าวนอนพรุ่งนี้เช้าก็เปิดร้านอีกมันก็คงจะเป็นแค่นั้นแต่ผมคิดอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ในเมื่อเราเกิดภายใต้ ตระกูลที่เขาทำงานช่าง
ค่ะ
แล้วเราได้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรม
ค่ะ
แล้วก็สมัยเด็กๆนี่ผมสนพ่อให้ไปเรียนที่โรงเรียน วัดก็คือพระพุทธศาสนาทุกวันอาทิตย์
ค่ะ อือฮึ
มีเขาเรียกนับพกะ
ค่ะ
ก็คือต้องไปเรียนทุกวันอาทิตย์
อืม
แล้ว ปกติไปช่วยงานคุณตาก็อยู่ที่วัดเรียนก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนวัดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ก็เลยรู้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าตั้งแต่เด็ก
แต่อาจารย์ดูแล้วอยู่ดูว่าอาจารย์นี่ค่อนข้างจะแบบ นิ่งเงียบอาจารย์ซนด้วยเหรอคะยังจินตนาการอาจารย์ซนไม่ออก
อ่า ซนแล้วก็ดื้อเงียบ
ถ้าดื้อเงียบอย่าเชื่อ <laughs> ถ้าดื้อเงียบเชื่อแต่ซนเนี่ย
<laughs> ซนฮะมันก็เป็นตามภาษาของเด็ก
ไม่อยากจะเชื่อ เด็กผู้ชายอ่า
เด็กผู้ชายที่ซนแต่ ดื้อเงียบไม่ค่อยคุย
อืม
บุคลิกภาพคือฉันชอบวาดรูปอย่าใครมาอย่ามายุ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่เด็ก
ค่ะแล้วอาจารย์พี่น้องหมดกี่คนคะ
มีสองคนครับมีพี่ชายคนหนึ่ง
แล้วพี่ชายเหมือนกันหรือเปล่าคะ
พี่ชายชอบศิลปะแต่พี่ชายบวชนาน
อือฮึ
พี่ชายเป็นเณรแล้วก็เป็นพระแล้วก็บวชนานแล้วก็เขาตัวหนังสือเขาสวยเขาเขียนป้ายอะไรสวยแต่เขาก็ทำงานช่างได้ดีคือไม่ว่าจะเป็นการเข้าไม้โต๊ะเก้าอี้การคุมการก่อสร้างการตกแต่งภายในเขาจะชอบแล้วก็ทำได้ดี
ค่ะ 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 อือฮึ
แต่ผมเองเอาดีทางวาดรูป
ค่ะแล้วคุณแม่สนับสนุนที่บ้านสนับสนุนอาจารย์ไหมคะ
ผมโชคร้าย
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ผมเสียตั้งแต่ผมยังอยู่ม.1 อยู่เลย
ค่ะ
ยังทุกวันนี้ก็ยังอยากให้ท่านอยู่แต่ถ้ามีชีวิตอยู่ได้ก็จะได้เห็นถึงการทำงานศิลปะของผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันอยู่ได้จริง
อือฮึค่ะแล้วอาจารย์เข้ามาเรียนในกรุงเทพมหานคร หรือเปล่าคะเห็น
เดิมทีผมเรียนศิลปะที่ เรียนกับอาจารย์แก้วจันทคาที่เป็นโรงเรียนมัธยม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปเรียนที่อาชีวศึกษาเชียงราย
ค่ะ
และถึงจะก้าวกระโดดมาทางกรุงเทพเลยปกติต้องไปเชียงใหม่ก่อนเพื่อนๆผมไปเชียงใหม่
อ่าค่ะเพราะว่าอ่านในประวัติของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่ผ่านเชียงใหม่คือก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดจากมาคุณผู้ชมถ้ามาจากทางภาคเหนือเชียงใหม่ก็เหมือนจะต้องผ่านเชียงใหม่
ใช่ต้องผ่านเชียงใหม่ก่อน หัวเมืองล้านนาก็คือเชียงใหม่
อ่าต้องผ่านหัวเมืองนะไปหัวเมืองไปเรียบร้อยแล้วไป เข้าเหนือไปเรียบร้อยผ่านหัวเมืองก่อนแต่อาจารย์กระโดดเลย
อ่า ก้าวกระโดดมากรุงเทพเลย
ก้าวกระโดดมากรุงเทพตอนนั้นคิดยังไงตัดสินใจที่จะมาเรียนต่อที่กรุงเทพมหานครคะ
ตอนนั้นคุณพ่อผมก็ยังอยากให้ ทำไม่ว่าจะเป็น อาชีพที่มันมั่นคงแต่ก็ถ้าจะเรียนเนี่ยผมก็
ค่ะ
กระโดดมาเรียนกรุงเทพโดยไม่อยากให้ท่านเดือดร้อนแล้วก็ มาด้วยตัวเอง
ค่ะ
ถามว่ามาการมาอยู่กรุงเทพเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุก็ไม่มากแล้วต้อง มาอยู่วัดก็อยู่ไม่ได้เพราะ จะต้องมีใครฝาก
อือฮึ
มีการฝากด้วยนะอยู่วัดนะฮะ
มี มีการมีเด็กฝากด้วยค่ะ
สายเหนือวัดนี้สายใต้วัดนี้สายอีสานวัดนี้
อ่าฮะ ค่ะ
สุวัดไม่มีใครฝากก็เลยต้อง
ไม่มีสายอะไร
ไม่มีสายแล้วไม่มีเส้นด้วยก็เลยก็ต้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์ราคาแพง
อ่า อ่า ค่ะ
การอยู่อพาร์ตเมนต์ราคาแพงเนี่ยทำให้เราต้องต่อสู้หนึ่งเราต้องเขียนรูปให้เยอะกว่าเดิม
อืม อือฮึ
เพื่อที่จะเอาไปขายที่แกลเลอรี่ใกล้ๆตรงแถวสี่พระยา
เอ๊ะตั้งแต่ตอนนั้นนี่อาจารย์เริ่มวาดรูปขายแล้วเหรอคะ
ครับครับอยู่เชียงรายผมก็ขายรูปได้
เหรอคะอาจารย์เริ่มที่จะวาดรูปขายแบบจริงๆจังๆเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
จำได้ว่าอายุ18 19นี้เริ่มขายรูปได้แล้วฮะแต่
ค่ะ
เป็นรูปวาดแบบเด็กแบบเด็กนักศึกษา
ค่ะ
มีผู้ใหญ่ในงานฤดูหนาวเราก็เอางานไปโชว์
ค่ะ
อาจารย์เขาเอาเราไปจัดบูธจัดร้านต่างๆออกงานฤดูหนาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีภาพเขียนของเรา
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นเขียนวิวทิวทัศน์ตามภาษาเด็กฝึกหัด แต่พอมาถึงกรุงเทพเนี่ยผมเลือกเรียนจิตรกรรมไทย
ค่ะ
ผมก็เขียนภาพโบราณต่างๆ
อือฮึ
ภาพพระบทเอ่ยภาพที่เป็นหนังสือคัมภีร์สมุดข่อยเอ่ยต่างๆเหล่านี้ ก็เขียนเป็นตั้งๆเลย
อือฮึ
จนทำให้ผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในห้องแต่เป็นคนที่ขยันและก็ภาระหนักหน่วงคือการหาค่าเช่าและค่าเทอมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่ทำให้เราเขียนได้เก่งเขียนได้ดีเขียนได้ไว ก็มาจากการเขียนสมุดข่อยเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แบบคัดลอกเนี่ย เรียนรู้ของโบราณได้แบบเต็มที่แล้วพัฒนาทุกวันนี้ก็พัฒนาการมันสุดโต่งได้
ค่ะ คือโยสงสัยอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะเขียนทางด้านนี้ทั้งที่สมัยก่อน
อืม
อาจารย์ก็เขียนภาพทั่วไป
อืม
เขียนภาพวิวทิวทัศน์ทั่วไป
อืมอืม
ถูกไหมคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ผันมาเขียนภาพนี้เพราะอาจจะเพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเราเห็นเราเคยชินหรือว่าอาจารย์มีแนวคิดอะไรที่มันไม่เหมือนกับคนอื่นบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับไอตอนเรียนเราทำทีสีผมก็ทำเรื่องตอนนั้นมันมีความสุขสีสันที่สดใสงดงาม
ค่ะ
ก็คือทำเรื่องการอวตารของพระนารายณ์ซึ่งภายใต้ศาสนาพราหมณ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แสดงอิทธิฤทธิ์ได้ต่างๆนานาแต่พอคุณตาคุณยายคุณแม่ผมเสียทุกอย่างมันเข้าสู่ความจริง
ค่ะ
สีที่ใช้ก็เป็น earth tone แล้วพอยิ่งมาได้บวชเรียนที่วัดชลประทาน ก็กลายเป็นว่าผม ได้ลึกซึ้งในเรื่องพระธรรมเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันต่อค้างไว้เมื่อหลายปีที่แล้วสมัยเด็กเนี่ยมันเริ่มมาคลิกกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องมาสร้างงานชุดใหม่ที่มันเป็นงานพุทธศิลป์
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็เริ่มจับงานพุทธศิลป์จนได้เข้าประกวดในรางวัลจิตรกรรมบัวหลวงก็ได้เหรียญทองจิตรกรรมบัวหลวงซึ่งยากสำหรับ เด็กในขณะนั้นผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องฝึกฝนอย่างจริงจังถึงจะ คว้ารางวัลนี้ได้เพราะเป็นรางวัลที่ สุดยอดของศิลปะไทย
ค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าเด็กอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกอาจารย์ก็เป็นเด็กซนอย่างเรียนก็เรียนเทคโนใช่ไหมคะอะไรเรียนเทคโนมันน่าจะมีอะไรที่แบบเด็กผู้ชายซนๆแล้วเด็กผู้ชายซนๆคนหนึ่งเนี่ย
อืม
มาทำงานศิลปะซึ่งเป็นศิลปะเกี่ยวกับพุทธศาสนาเพื่อนๆไม่ว่าอะไรบ้างเลยคะเพื่อนๆไม่สงสัยบ้างเลยเหรอคะ
อืม ผมว่าเขาจะเข้าใจผมเพราะว่ามิติคนเราอ่ะมีหลายมิติที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราเอาความที่เป็นความลับในที่มันฝังลึกในใจมาถ่ายทอดเป็นผลงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าไงคะเพราะอย่างเนี่ยอาจารย์จะอยู่ในแวดวงของศิลปินใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นศิลปินเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
ถ้าเพื่อนในวงนอกศิลปินเนี่ย อาจารย์มีรู้จักและคบเขาบ้างหรือเปล่า
อ๋อเพื่อนผมมีกัลยาณมิตรที่ต่างวัยก็คือไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เล็กหมด
อ๋อคุยได้เหรอคะไม่มีตัดค่ะ
โอเค
<laughs> คุณผู้ชมคะไม่ใช่นะพอดีว่าก็อีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่งหมดค่ะ
กัลยาณมิตรต่างวัยของผมมีก็คือว่าผมคบเพื่อนนอกวงการซึ่ง แปลกเป็นคนที่อายุมากกว่าผมอย่างน้อย2
ค่ะ
ปี3 ปีเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำอาชีพ รับตอกปั้นจันเสาเข็มต่างๆไม่ว่าเพื่อนทำหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนที่ทำของ souvenir ต่างๆนี้มีเยอะมากฮะที่เพื่อนต่างวงการแต่
ค่ะ ค่ะ
เป็นเพราะว่าความต่างเราถึงคุยเรื่องงานกันได้
ค่ะ
อย่างเพื่อนในวงการเดียวกันก็จะคุยภาษาเดียวกันก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่เพื่อนนอกวงการที่อาชีพหลากหลายก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแต่ละครั้งแต่ละนัดนี่ก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ อือหือ
อย่างเมื่อวานก็ไปเปิดงานนิทรรศการศิลปิน
ค่ะ
ก็อยู่เจอเพื่อนในวงการทั้งหลายแหละเยอะมาก
ค่ะ ไม่เพราะว่าอยู่สงสัยนะคะเพราะว่าอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะอยู่ในแวดวงของศิลปะแวดวงของพุทธศิลป์
อือฮึ
มีเพื่อนเป็นศิลปินเพราะว่าที่เรียนมาด้วยกันอยู่ก็เลยคืออันนี้คุณผู้ชมคะส่วนตัวคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้ากับศิลปินเนี่ย
ใช่
คือคบเพื่อนที่ไม่ใช่ศิลปินบ้างไหม
มีฮะมีมันต้องมีฮะ
แล้วเราก็จะมีวิธีการจูนกันยังไงบ้าง
ของผมนี่เห็นแก่ตัวฮะเขาจูนให้หาผมเพราะว่าผมเองคือคนทำงานศิลปะแล้วก็
อ่า ค่ะ
คนที่เขาอยากรู้
ค่ะ
คนไม่อยากรู้เขาก็นั่งไกลๆแล้วก็ไม่เข้ามาใกล้แต่คนที่อยากรู้เนี่ยเขาจะมาถาม
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าไงคะเพราะว่าศิลปินจะมีโลกส่วนตัว
นั่นนี่นั่น ถูกครับ
ของตัวเองสูง
ครับผม
ถ้าอยากจะเข้าถึงก็ต้องเดินเข้าหาแต่ถ้าเดินเข้าหาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าหาได้แนบชิดแค่ไหนเพราะทำไมไหมคะอาจารย์เพราะในช่วงหน้าค่ะในช่วงเป็นอยู่คืนเนี่ยจะขอเจาะลึกถึงชีวิตความเป็นอยู่ของศิลปินของอาจารย์แล้วก็ขออนุญาตเจาะลึกถึงผลงานของอาจารย์ด้วยได้ไหมคะ
ครับ อืม ครับยินดี ครับได้ยินดีครับ
ค่ะก็นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพบกันในช่วงเป็นอยู่คือค่ะ
I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart.